สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องบัวแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องน้องบัวแก้วเชียงตุงอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องบัวแก้วก็จะไปถามข้อข้องใจนะคะ ที่ PFC เขาถามมาวันก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องทำนะคะ น้องยังไม่ได้ทำเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปทำให้นะคะ จะทำคลิปขึ้นมาแล้วก็จะไปตอบคำถาม PPFC นะคะ PPFC เขาก็บอกว่าให้น้องบัวแก้วนะคะ ไปที่ร้านค้านะคะ ไปซื้อของก็ได้ไปอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ไปแปลราคานะคะของชนิดนั้นว่าสมมุติเนาะของชนิดนั้นมีราคาอยู่ที่ 1,000 จ๊าดเนี่ยจะตกอยู่ที่ไทยประมาณกี่บาทอะไรแบบนี้นะคะ แล้วร้านค้าเล็กๆเนี่ยในตอนนี้ค่าเงินไทยคือพุ่งขึ้นสูงเนี่ยราคาเล็กๆเนี่ยจะอยู่ได้ยังไงแล้วเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปถามแม่ค้ากันเลยดีกว่าค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ก็กำลังจะมาถามแม่จันติ๊บนะคะ หรือว่าคุณแม่น้องสีนวลนางเอกพี่อันแน่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆนะคะ ที่แม่จันติ๊บเขาขายอยู่นะคะ อันนี้ก็ขายมาได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ เราจะมาถามว่าราคาแต่ละชิ้นนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไฟมาแล้ว
คุณ
นี่นะคะ
มีน้ำอีกอ่ะคุณก็มีน้ำมีไฟอีกอ่ะ
ลูกอมก็มีปีโป้ก็มีไส้กรอกก็มีนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเมล็ดทานตะวันก็มีนะคะ
ลูกก็กินไป
มีหลายอย่างเลย มีทั้งน้ำส้มน้ำหวานนะคะ
ส้มน้ำหวาน
มีทุกอย่างเลย ข้างในก็มีนู่นนะโอ้มีเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย แล้วอันแต่เลี้ยวไปเอาโคมาทำจื้อหน้าราคาก็ขึ้นถึงหมดแล้วกว่านี้นะ
ราคาก็ขึ้นเสียงมดอันนี้ก็ขึ้นเสียงมด
โอ้ราคาก็ขึ้น
ราคาก็แพงมาก
โอ้แล้วเมื่อนี้ซ้ำที่ให้หื้อนี่เนี่ยอะไรขึ้นราคาจอมไกเหรอ
ขึ้นจอมอ่ะอันนี้ก็ขึ้นจอม
ปกติขวดกะหืออันนี้
นี่ก็ขึ้นจอม อันนี้ปกตินี่มันสร้าง5 ปากขึ้น6 ปาก
6 ปาก
อันนี้เหงสาเหงสี่ขึ้นเหงห้า
โอ้ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาเหมือนนั่นอันนี้เหงหนึ่งสี่ห่ออีกอันนี้สามห่อ
เหงหนึ่ง 4 ห่อตอนนี้นี่เหงหนึ่ง3ห่อเหงหนึ่งเนี่ย
เห็น
เหงหนึ่งเป็นเงินไทยอยู่20 บาทนะคะ20 บาทก็ใน4ถุงนะคะ แต่ตอนนี้นี่กลายเป็นแค่3ถุงเองนะคะ เพราะว่าของมันขึ้นราคานะคะที่บอกว่าถ้าอันนี้ 5,000 จัดเนี่ย 5,000 จัดก็ตกอยู่ที่เงินไทยที่10 บาทนะคะ 6,000 จัดก็600 จัดก็จะประมาณ11 บาทหรือเปล่า น่าจะใช่
11 บาท
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็มีแคบหมูด้วยนะคะ อันนี้นี่ขายถุงละเท่าไหร่คะ
5 ปาก
อ๋อ500 จัดนะคะ เป็นเงินไทยอยู่ที่10 บาทนะคะ ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ10 บาทนะคะ นี่เอ้ยโถดิสงก็มีด้วย อันนี้ก็ถุงละ500 จัดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมได้ป่ะ
5 บาท 5 ปาก2 5 บาท
500 จัดนะคะก็คือ10 บาทนะคะนี่ก็10 บาทนี่ก็10 บาทอันนี้ก็น่าจะ10 บาทเหมือนกัน
10 บาท
นี่เลยนะคะ10 บาทเหมือนกันหมดเลยแล้วอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ 2 บาท
อันนี้2 บาท
นี่ก็2 บาท
อันนี้ก็2 บาท ก็มีเยอะมีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย2 บาทแล้วน้ำมันโน่นน้ำมันนะ
น้ำมันอันนี้
เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะนี่ค่ะเราเข้ามาข้างในแล้วเนาะเราจะมาถามราคาของชิ้นใหญ่ที่ข้างในนี่นะคะเช่นน้ำมันนี่เลยค่ะ น้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมัน กด
น้ำมันปาล์มทิพย์เหรอคะ ตาปาล์มทิพย์น่าจะใช่นะคะถ้าน้องเป สะกดไม่ผิดนะคะอันนี้นี่ขวดหนึ่งเท่าไหร่คะเนี่ย
60 บาท
ฮะ
60 บาทอ่ะ2 เฮงห่าง
2 เฮง5 2 เฮง5 60
ห้า
50 60โอ้ตกอยู่ที่60
ห้า
บาทนะคะ ขวดนี้แล้วหมือกำตังเนาะ
เหมือนนั่น เฮงเปียกอีกเอ
เฮง8เฮง8ก็อยู่ที่40 กว่า
10นี่เดี๋ยวนี่ขึ้นมา
ตอนนี้นี่ขึ้นมาอีก10 กว่าบาทแล้วนะคะถ้าเป็นเงินไทยนะคะ นี่แล้วก็มีนี่ด้วยที่พี่ๆอยากรู้นี่คือน้ำจังนะคะ
อ้าวเอา
แต่ก่อนนี่คือ 500 จัด
นี่นะ
ตอนนี้นี่คือเท่าไหร่คะเนี่ย
สองเฮงฮะ อันนี้ก็10
ใช่แล้วค่ะ
บาทก้า5 ปากแล้ว
แต่เดี๋ยวก็หาปากว่า โอ้ทำไมน้ำ
ได้ 50อ่ะเอาได้30อันนี้กำให้มาเนี่ย
โอ้ ได้กันไม่ได้แค่ 30 จัดเองนะคะ30 จัดนี่
30 30กับ 2 บาท
ถือว่า
3 บาท
ไม่ 30นี่ถือว่าน้อยมากเลยนะคะเนี่ย แสดงมึงขายหกปากละ
ขายหกปากของผมก็หกปากคนเนี่ย
เหมือนหกปากขายหกปากหรอ
ใช้คำว่าขายหกปากเลย
อ๋ออันนี้ก็ขวดหนึ่ง2,500นะคะ2,500ก็60กว่าบาทนะคะเบอร์กำตังก็สองสองหามจ้ะเนี่ย อันนี้ซ้ำขึ้นราคาหรือว่าเอามานานเนี่ย
มี คืนเติกเอามาเหือเอามาอันตาเงินนำเงินเนียวอ่ะ
ก็ขึ้นราคาจอมก็ไล่เนี่ยอันนี้นี่ สินค้าชิ้นนี้นะคะ อันนี้นี่จะเอามาก่อนที่จะ ค่าเงินไทยจะพุ่งขึ้นสูงนะคะ ก็เลยยังขายราคาเดิมนะคะ แนะนำให้แม่จันทิพย์เพิ่มราคาได้แล้วค่ะเพราะว่าบางชิ้นเราก็เอามาในตอนราคาแพงเนาะบางชิ้นเราก็เอามาในราคาถูกแต่เราก็ฉวยโอกาสนิดนึงนะคะ แล้วอันนี้คือ น้ำซอสปรุง
เห็นสามอีกก็เกิด
เหงสามก็ ประมาณ25 บาทนะคะประมาณ25 บาทขวดเล็กๆนะคะ น้ำซอสผาเขียวตาภูเขาทองอ๋อภูเขาใช่หรือเปล่าอ่ะภูเขาทอง ใช่ใช่ น้ำซอสผาเขียว แล้วก็มีนี่ด้วยมีอ๋อน้ำมันหอยก็มีน้ำมันหอยนี่ขวดเท่าไหร่คะ
มีรสน้ำมันหอย นี่
ใช่แล้วค่ะ
กดสองเหง
ขวด2 เหง 2,000แต่ก่อนละคะ
ตักปัดเหงหา
แต่ก่อน 1,500
เห็นเปียกเนี่ยมาเอาติดประชัน
แต่ก่อน1,500ตอนนี้นี่คือ2,000 ก็ขึ้นมาอีก
นี่แค่สื่อมันกลางของได้
500ขึ้นมาอีก500ก็2,000นี่เป็นเงินไทยอยู่40 บาทนะคะ
น้อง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 เตียงฟองอยากกินขนม
แล้วก็นี่ด้วยนะคะนี่คือแม็กกี้นะคะมีแม็กกี้ขวดใหญ่ด้วยนะคะ
นี่ สองเหงเจ็บ
2 เหง 2,700 นะคะ 2,700 ก็อยู่ที่
ไป
62 บาทหน้าตาประมาณนั้น62 บาทนะคะ แล้วก็นี่ด้วยมีนมจากไทยด้วยนะคะเนี่ยอร่อยคุ้มค่านะคะจากไทยนะคะอันนี้สำกับฮื้อนี่นะ
นี่
เมจันติดเต็ม
เนาะ อันนี้กับฮื้อนะ
นมนี่
ใช่แล้วนมนี่เท่าไหร่คะ
นมนี่5 บาทเดี๋ยวสั่ง
5 บาท
แต่หือ5 บาทเลย5 ปากนี่ต้องกะหือ
5 ปากตก20 บาทค่ะ
10 บาทอ่ะ
500ตก20 บาทค่ะแล้วก็นี่ด้วย มีกระป๋องด้วยเขาเรียกว่า
สองเหง
บัวกระป๋องหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย2,000 จัดนะคะก็ตกอยู่ที่เงินไทยที่นี่ก็มาใหม่เนาะเพราะว่าตะกี้มันขาดไปนะคะก็จะมาอธิบาย
จากเก่าจากใหม่
นี่นะคะจะบอกว่าวัวกระป๋องหรือว่า
สามเหงห้า
เนื้อกระป๋องก็ได้เนาะเพราะว่าอันนี้คือ วัวที่เขาทำเป็นกระป๋องมานะคะอันนี้ก็มาจากพม่านะคะจะมี2แบบค่ะ มีแบบนี้กับแบบนี้นี่นะคะ นี่เลยค่ะสีแดงสีแดงนี่นะคะกับสีนี้นะคะอันนี้นี่คือ ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
สามเหงห้ากัน
อันนี้ 3,500 3,500 ก็ตกอยู่ที่70 บาทนะคะตัวนี้70 บาทนะคะอันนี้เนาะ
นี่สองเหง
อันนี้ 2,000 ก็ตกอยู่ที่40 บาทนะคะ40 บาทไทยนะคะ 2,000 จัด ตกอยู่เงินไทยที่40 บาทนะคะแล้วก็มาต่อด้วยอุ้ยมีนมด้วย นมกระป๋อง อันนี้
นี่ก็เปียกปากก็คือ
อันนี้นี่ก็จะประมาณ18 บาท18 บาทนะคะ นี่นะคะ18 บาทแล้วอันนี้โค้กนะคะ โค้กเนี่ยก็ซื้อมาขวดละ 1,000 จัดนะคะก็มาขายอยู่ที่ 1,100 จัดนะคะก็ตกอยู่ที่เงินไทยอยู่ที่21 บาทนะคะก็อันนี้คือซื้อมา 1,000 เนาะเราก็ได้กำไรแค่1 บาทเองแล้วอันนี้คือได้กำไรเท่าไหร่
มีกำไรก็ไรปังก็ไรก็บาทนี่กัน
อันนี้ก็ได้บาทเดียวอันนี้เนาะนี่เนาะตัวนี้
อันนี้ได้2 บาท
อันนี้ได้2 บาทอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็บาทเดียว
อันนี้ก็ได้บาทเดียวทำไมได้บาท2 บาทเอง อันนี้ก็โค้กเหมือนกันอันนี้แพนต้าอันนี้มาจากไทย
นี่ นี่ มาจากไทย นี่
ที่มาจากไทยนี่น่าจะแพงกว่านะคะเนี่ย
เหงสี่ตักไป
1,400 จัดนะคะ1,400 จัดก็ตกอยู่ที่24 บาทนะคะ24 บาทนะคะแล้วซื้อมากับหือหนึ่งเฮงเฮงสอง
นี่ก็ เหงสามตาเหงสามอะไรเนี่ย
1,300นะคะซื้อมาอยู่ที่1,300มาขาย1,400ก็ได้กำไรแค่1 บาทเองเหมือนกันนะคะแล้วก็มาต่อด้วยนี่ค่ะคาราบาวที่มาจากไทยนะคะคาราบาวที่มาจากไทยอันนี้ก็
บาท
แต่ก่อนนี่ราคาอยู่ที่ 3,500 จัดนะคะแต่ตอนนี้ ราคามันเปลี่ยนเยอะมากอยู่ที่ 5,000 จัดแล้วนะคะตอนนี้
5,000จัดสำได้อยู่2 บาทเลยนะทำให้มัน
อันนี้ซื้อมานานหรือยัง
ซื้อก็ซื้อมาไง
ก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน5,000 จัด 5,000 ก็ตกอยู่ที่100อ๋อ200หรือเปล่าเพราะว่ามัน
น้ำมัน
ร้อยละ
กะหือราคา
อ๋อ 200 200
200ว่าหมื่นอะไรนี่ไหน
หื
ฮะ
น้ำมันปุ๋ย
อ๋อร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าบาทนะคะ
สองเหงห้า
<coughs> มาซื้อน้ำมันนะคะ
100 บาท 100 บาทไรกำให้มัน2 บาทไหวล่ะ
ได้กำไร2 บาทหนึ่งซื้อมา
ขาย 100 บาทนี่นะ
100ได้กำไร200ถ้าขายเป็นขวดละคะขวดละเท่าไหร่
ขวด5 บาท
ขวดละ5 บาท
10 บาทละ5 บาทละ
5 ปากอ่ะ
5 บาท
5 ปากมี10 บาท500 จัดนะคะ500 จัดก็ตกอยู่ที่10 บาทนะคะ
10 บาทก็ซิมก็ได้ให้นั่นน่ะ10 บาทก็ได้ร้อยนี่น่ะ
ก็ได้กำไรประมาณนี้ แล้วก็คุณป้าเข้ามาซื้อ น้ำมันนะคะ แล้วของที่ขายก็เยอะอยู่เหมือนกัน แล้ววันหนึ่งสำไรกำไรประมาณกับหื้อนี่นะ
อันนี้ตอนนี้สั่งมีอยู่อ่ะเนี่ย
นม
คืออันเดียวนั่นนะคะหน่อยนะ
มีนี่นะ
คิดใจกะ
อู้ปลากระป๋องก็มีด้วย
อันน่ะเขา ฝันนอนตื่น
โอ้
นี่นะคะ
หอมเหมือนเสียงมีแต่ปลาปอกไปสองปลาเลย
ปลากระป๋องนะคะ
เวลา
มีพันไข่พันหนาวนี่มีพันสึก
นี่ค่ะ อู้ปลากระป๋องที่มาจากไทยด้วยอันนี้คือขายอันละเท่าไหร่คะเนี่ย
เสื้อมาป่องเรื่อง นี่มีเชียงมาหัวร้อนเนาะ
5 บาท 10 บาท
ฮะ 10 บาทแล้วได้กำไร
อะไรบาทเดียว
ได้บาทเดียวทำไมอันไหนก็ได้แต่บาทเดียว
บาทเดียว
<laughs> แล้วแบบนี้
ไว้นี่อันปางกับวานเลยจ้ะ
บางเอาบานกันนะ
อันใกล้น่ะ
แล้วแบบนี้นี่คือ เราขาดทุนไหมถ้าหากว่าเราซื้อมาแล้วใช่ไหม1 แพ็คเนี่ย ยังไงเราก็ต้องกินนะ1 อันอะใช่ไหมคะ
อันหนมไร อันไม่ไร
ไม่ปกติถ้าว่าเขาซื้อมา1
มีเชียงยอ
อันนี่นั่นคือเขากินอยู่ยาว1ก๊อกตั้งแต่
มีอะ
แล้วกำไรมันก็
นี่
มีไกหรอเมื่อนี้นะ โอ
ได้หนึ่งก็
้แบบนี้ก็ถือว่ากำไรนี่ไม่ค่อยมีนะคะถือว่าเราได้ทานไป
สิ้นหนึ่ง สี่เฮงห้าอะไรห้าเฮงอะไรไปนั่นน่ะ
ประจำวัน อุ้ยนี่ก็มีด้วย ไพแชท นี่ค่ะมีไพแชทด้วย
มัน
ไพแชทอันนี้มาจากไทยด้วยนะคะ ดูเป็นภาษาไทยด้วยนะคะอันนี้มาจากไทยอันนึงขายละอันละเท่าไหร่คะเนี่ย
สองอันนะ 5 บาท2 อัน
5 บาท2 อัน 5 บาท2 อันแล้วได้กำไรอันละ1 บาท
1 บาทเลยอันได้ก็ได้1 บาทเด้
โอ้ได้แค่อันละ1 บาทเองค่ะโอ้ ถือว่า
สิ
ได้น้อยมากพอสมควรนะคะของที่ขายก็จะมี
29,000ปลายตัวไม้นี่
ประมาณนี้เองค่ะ
เดี๋ยวโทษ อะไรไม้เต๋อมัน 2,500 ขายอ่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
สิ่งที่ 2,700กันเลยที่มันวาง
น้ำ
นี่
จะบอกว่าไง
สิ่ง2,700 กันนะขายอ่ะ
เหมือนน้ำส้มที่เป็นถุงนะคะเราสามารถเอาไป ละลายกับน้ำและทานได้เลยนะคะเนี่ย
2,700 ขายปองนะเห็นมันซื้ออยู่มันดังมาอินเลยปอกด้วย
นี่นะคะ โอ้มีอ้อยด้วยอ้อยอันนี้ซื้อมา อันละ
นี่เฮงหนึ่งได้แล้ว
เฮงหนึ่ง20 บาท
10 บาท10 บาทซื้อมาก็9 บาทก็ได้บาทเดียวหนึ่งอันนี้
ได้บาทเดียวเหมือนกัน ซื้อมา 1,000 จาร์ดนะคะก็คือ20 บาทนะคะแต่ได้กำไรแค่1 บาทนะคะโอ้แล้วเหมือนกำตังก่อนอะไรกำไรเมื่อนี้ฮะ เมื่อนี้มาตลอดอ่ะ
งั้นนี่ ซื้อมาหึงไหนอ่ะอันนี้ซื้อมาตั้งเหมือนเดินทางอันนี้ยังข้างกันอยู่
โอ
กำไห้ไม่ได้หลาย
้ แล้วสมมติอีสำหันน้ำเหมียนมันจื้อ
มันหูตีนั่นมันหอมขายเชียงหมูน้ำเหมียนมันเนี่ยก็แก๊บแก๊บแก๊บไว้ไงพอขายก็แก๊บไว้อีที่แกเอ๋
เก็บไว้ไปซื้อ เดี๋ยวมาขายอ่ะ
ก็ไป อันไงน่ะหรือมาหูตีน้ำเหมียนมันนั่น
อ๋อ กำไรนี่คือไม่เห็นนะคะไม่เห็นกำไรแค่คล้ายๆเหมือนเราหมุนเงินนะเนาะเราเขามาซื้อเราไปเราก็ต้องไปซื้อกลับมาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะกลับมาขายเนาะมันก็เลยหันตีว่าเขาเลยใส่นะเฮินอีออดออเด้เขาเลยกินแน่อีนั่นแกน่ะเนาะโอ้แล้วซ้ำถ้า
เอาอะไรกินเอาอะไรกิน อะไรกินได้ทำบุญแน่ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อได้กินได้ทำบุญบ้างนะคะเราเมื่อนี้ถ้าเปรียบเทียบก็ซ้ำเหมือนกำตังตึงเหมือนเลี้ยวนี่ซ้ำอันไหนสักษา
แต่มันตังนี่ได้นั่นอีหนึ่งอีเดี๋ยวนี่มันโคกับเปียง
อ๋อ
มันได้กำห้ำไหน
แล้วก็ลูกค้าก็หาย
ลูกค้าก็มีน้ำ
เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนาะลูกค้าก็เลยหายนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ค้าขายก็ลำบากนิดนึง
ตังก็หายาก
ใช่แล้วค่ะก็คิดว่าเป็นแค่ที่ไทยแต่ไม่ใช่นะคะที่เชียงตุงก็เป็นอันนี้คือแม่ค้าสำหรับเชียงตุงอันนี้คืออยู่หน้าบ้านหมู่บ้านไหลกลางเลยนะคะถ้าใครมาหมู่บ้านไหลกลางก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะคุณแม่น้องสีนวลแหมน้องสีนวลนะคะเนี่ย นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ก็มาสัมภาษณ์แม่จันตีบนะคะนี่น้องแก้วก็ได้มารบกวนเวลาคุณแม่จันตีบเป็นอย่างมากแล้วนะคะแล้วเราก็ได้รู้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้ที่เชียงตุงนั้นแย่หรือไม่นะคะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะว่าถ้าใครคิดจะเปิดร้านค้าในตอนนี้คิดผิดหรือคิดถูกนะคะแล้วก็ เปิดร้านค้าเห็นกำไรเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เศรษฐกิจคือบอกว่าขายของตอนนี้เนาะกับตอน ตอนที่ผ่านมาอันไหนขายดีกว่ากัน และเราก็ได้รู้หลายๆ อย่างหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะคะสำหรับวันนี้ก็จะลาพี่ๆ FC แล้วก็แม่จันติ๊บกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ก็กำลังมืดแล้วเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่จันติ๊บด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย